ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ เตรียมนัดประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกครับ หลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการแบ่งงานให้กับท่านรองนายกรัฐมนตรี และก็มีการแต่งตั้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ก่อนนัดประธานสภาเพื่อแถลงนโยบายของรัฐบาลให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้มีการเปิดเผยว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะก็จะนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณนะคะซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ยังเป็นวันมหามงคลด้วยค่ะเนื่องใน วัน มหิดลนะคะซึ่งหลังจากที่มีการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะกลับมาประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกนะคะเพื่อที่จะแบ่งงานให้กับรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบการเสนอแต่งตั้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นผู้ประสานงานก็จะได้ทำหน้าที่ทันทีหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการนัดประธานรัฐสภาเพื่อแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาโดยมีการ ตั้งใจนะคะว่าจะทำให้เร็วที่สุดแต่ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของประธานรัฐสภาด้วยที่จะนัดหมายสมาชิกทั้งสองสภาร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ
ในส่วนของวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาครับ ฝ่ายค้านเนี่ยบอกว่าจะเปิดอภิปรายเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรี ในส่วนนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลกล่าวว่าก่อนนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีเสนอเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วจากทุกหน่วยงานตามขั้นตอนที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ดำเนินการมาโดยตลอด พร้อมทั้งมีการเรียกประชุมทั้งเจ็ดหน่วยงาน รวมถึงสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาด้วย ก็มีคนที่ขาดคุณสมบัติแล้วก็ถูกคัดชื่อออกไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านบอกว่าคัดกรองมาอย่างดีแล้วในส่วนของรายชื่อคณะรัฐมนตรีทั้งหมด
อืม ใช่ค่ะซึ่งสำหรับบรรยากาศในการถวายสัตย์ปฏิญาณรวมไปถึงการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะคะที่จะเกิดขึ้นในลำดับต่อมาเนี่ยทาง เอ็น บี ที นะคะก็จะถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะคะ